ไลน์ไม่เด้งไลน์ไม่แจ้งเตือนหรือว่าแจ้งเตือนช้านะครับวันนี้ครูหนึ่งมีวิธีมาแนะนำครับแล้วก็มาตอบคอมเมนต์ ท่านนี้ด้วยนะครับว่าไลน์มันไม่เด้งเนี่ยจะทำยังไงไปเราไปดูวิธีกันเลยครับขั้นตอนแรกให้ท่านผู้ชมไปที่ไลน์ครับเปิดไลน์ขึ้นมา แล้วไปที่แถบด้านล่างครับกดไปที่หน้าหลัก แล้วให้ท่านผู้ชมสังเกตมุมขวาบนสุดครับ จะเห็นรูปฟันเฟืองซึ่งบางคนเนี่ยใช้ iPhone iPad มันอาจจะอยู่ด้านล่างนะครับยังไงก็ดูกันเอานะครับให้สังเกตรูปฟันเฟืองครับกดไปที่รูปฟันเฟือง แล้วไปหาคำว่าแชทครับท่านผู้ชมเลื่อนไปหาคำว่าแชทนี่คำว่าแชทนะครับกดเข้าไปที่แชท แล้วเลื่อนลงไปเกือบล่างสุดเลยครับท่านผู้ชมจะเจอคำว่าลบข้อมูลเนี่ยครับตรงนี้นะท่านผู้ชมกดเข้าไปลบข้อมูลก่อนนะครับทีนี้ ในหน้านี้ครับให้ท่านผู้ชมมาดูตรงนี้อย่างเดียวพอนะครับตัวอื่นห้ามดูเลยนะดูที่คำว่าข้อมูล cache เห็นไหมแต่ละคนเนี่ยจะมีข้อมูล cache อยู่ไม่เท่ากันนะครับตัวเลขเนี่ยท่านผู้ชมนะครับบางคนมีเยอะมากจนเป็นตัวจิกะไบต์เลยนะครับในที่นี้คุณหนึ่งมี 3.7 เมกนะฮะก็ตามนี้นะครับตรงนี้คืออะไร cache คือไฟล์ขยะที่มันสะสมอยู่ก็คือคนที่มีไลน์กลุ่มเยอะๆเนี่ยจะมีเยอะมากนะครับมันก็คือไฟล์งานที่เราดูแล้วแล้วก็ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับคือมันถูกใช้แล้วก็อ่านใช้อ่านเขียนอ่านเขียนอ่านเขียนแล้วไปแล้วนะครับตัวนี้ กดลบออกนะครับเราจะช่วยแก้ปัญหาอาการไลน์ที่คุณหนึ่งบอกตั้งแต่ต้นนะครับได้ดีนะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆในไลน์ไม่หายนะครับรูปวิดีโอข้อความอยู่เหมือนเดิมครับสิ่งที่หายไปคือสิ่งที่ ไม่ได้เกิดประโยชน์กับเราเลยครับมันคือไฟล์ขยะนั่นเองนะครับดังนั้นท่านผู้ชมกดลบ กดยืนยันครับลบ เป็นศูนย์แบบนี้พอนะครับส่วนตัวอื่นที่คุณหนึ่งบอกว่าอย่าไปยุ่งมันก็คือพวกเนี้ยมันจะเป็นรูปภาพวิดีโอข้อความแชทข้อความเสียงอะไรที่อยู่ในไลน์ของเรานะครับดังนั้นไม่ต้องไปลบนะอย่าไปยุ่งนะกดลบแค่นี้พอนะครับพอลบแค่นี้พอเสร็จปุ๊บนะครับท่านผู้ชมก็กดปัดหน้านี้ออกไปเลยมีกี่หน้าก็ปัดให้หมดเลยนะครับพอปัดเสร็จปุ๊บนะครับหลังจากนี้ให้ท่านผู้ชมนะครับทำการปิดแล้วเปิดมือถือใหม่ขึ้นมาครับนะฮะแต่ถ้ามือถือของใครเนี่ยมีคำว่า reboot หรือว่า restart แบบนี้ครับก็กด reboot หรือ restart ได้เลยนะครับกดไป หลังจากนี้มือถือเราจะเปิดขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้นะครับทีนี้ยังไม่พอมีบางท่านเนี่ยทำแล้วยังไม่หายยังเป็นอยู่การแจ้งเตือนยังช้าอยู่นะครับดังนั้นให้ท่านผู้ชมนะครับเข้าไปที่อัลบั้มของท่านผู้ชมนะครับอัลบั้มหรือแฟ้มไฟล์โฟลเดอร์ก็ได้นะครับบางที่มันจะเป็นอัลบั้มแบบนี้นะครับหรือไม่ท่านผู้ชมก็ไปที่ไฟล์นะครับไฟล์ก็คือบางเครื่องจะเป็นแฟ้มไฟล์เป็นสีเหลืองๆนะครับบางคนก็จะเป็นสีแบบเดียวกับคุณหนึ่งนะครับให้กดเข้าไปแล้วให้ท่านผู้ชมไปดูในส่วนของรูปวิดีโอที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วครับกดลบออกให้หมดเลยนะครับพอลบเสร็จปุ๊บเนี่ยให้ท่านผู้ชมไปลบในถังขยะออกด้วยนะครับเพราะอะไรทำไมถึงให้มาตรงนี้ด้วยนะครับสาเหตุที่ปัญหาไลน์เราแจ้งเตือนช้านะครับที่คุณหนึ่งเจอเยอะคืออย่างแรก cache ก็คือมันทำหน้าที่ ให้หน่วยความจำใน LINE เนี่ยมันเต็มนะครับพอเต็มปุ๊บเนี่ยการแจ้งเตือนมันจะไม่ทำงานนะครับแล้วมันจะทำงานช้านะครับอันดับแรกนะครับอันนี้บางคนเนี่ยมันไม่ได้เต็มแค่ในตัว LINE มันเต็มที่ตัวมือถือด้วยครับส่วนใหญ่แล้วจะเจอเยอะคือรูปวิดีโออะไรเนี่ยมันเต็มเครื่องก็ลบลบลบออกบ้างครับลบเสร็จแล้วก็ไปลบในถังขยะด้วยนะครับยังไม่หมดนะท่านผู้ชมนะแล้วทีนี้เนี่ยมีบางทีบางท่านเนี่ยทำตามที่คุณหนึ่งแล้วทั้งหมดแล้วแล้วก็ไปลบลบอะไรอย่างที่คุณหนึ่งบอกแล้วก็ยังไม่หายอยู่นะครับแล้วมันเป็นปัญหาจากอะไรปัญหาจากเวอร์ชั่นในมือถือเราเองครับเวอร์ชันของเราเนี่ยมันเก่าเกินไปนะท่านผู้ชมถ้าเก่าเกินไปเนี่ยมันก็จะมีปัญหาอย่างนี้ได้นะครับดังนั้นวิธีการเช็คเวอร์ชันนะครับให้ท่านผู้ชมไปที่การตั้งค่าของมือถือนะครับแล้วเลื่อนลงไปคำว่าเกี่ยวกับนะครับท่านผู้ชมไปหาคำว่าเกี่ยวกับนะครับแล้วดูในส่วนของเวอร์ชันตัวนั้นนะครับซึ่งในหน้าของการตั้งค่าเนี่ยถ้าท่านผู้ชมไปที่การตั้งค่าของมือถือครับในรูปฟันเฟืองเนี่ยเข้าไปปุ๊บเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะมีคำว่าอัปเดตให้แนะนำให้ท่านผู้ชมกดอัปเดตก่อนครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่ท่านผู้ชมจะกดอัปเดตได้ท่านผู้ชมต้องไปลบรูปหรือวิดีโอที่ไม่จำเป็นออกก่อนนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวความจำคงเหลือไม่พอปุ๊บท่านผู้ชมอัปเดตไปปุ๊บเครื่องค้างเปิดไม่ติดเลยนะครับนี่คือเหตุผลหรือสาเหตุคุณหนึ่งเล่ามาทั้งหมดนะครับดังนั้นเนี่ยในวันนี้ใครสงสัยในขั้นตอนไหนนะครับอย่างเช่นเช็ค เวอร์ชันหรืออะไรต่างๆเนี่ยพอดีคุณหนึ่งอยู่ข้างนอกครับท่านผู้ชมนะฮะพอดีอยู่ข้างนอกนะครับออกมาธุระข้างนอกพอดีเลยนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะเดี๋ยวมีเนื้อหาอะไรเพิ่มเติมท่านผู้ชมก็พิมพ์ถามไว้แล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวคุณหนึ่งทำคลิปแนะนำเพิ่มเติมให้นะครับดังนั้นเนี่ยเอารับรองครับถ้าเกิดว่าใครไม่มีปัญหาเรื่องเวอร์ชันมือถือนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องความจำเต็มเนี่ยเอาวิธีแรกที่คุณหนึ่งแนะนำในคลิปเนี่ยยังไงไลน์เรากลับมาลื่นไหลแล้วก็เสียงแจ้งเตือนดังเร็วเป็นปกติแน่นอนครับรับรองนะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์ข้อมีประโยชน์คุณหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันในการสนับสนุนช่องนะครับด้วยการจัดซื้อของดีของแท้ที่คุณหนึ่งมาแนะนำให้พวกเรานะครับ ก็เห็นคลิปวิดีโอที่คุณหนึ่งแนะนำสินค้าก็กดเข้าไปดูเลือกซื้อกันได้เลยนะครับของทุกชิ้นที่คุณหนึ่งว่าแนะนำเนี่ยเป็นของแท้ 100% นะครับได้มาตรฐานมีมก.รับรองในประเทศไทยแล้วครับอย่าลืม สังเกตดูนิดนึงนะโปรไฟล์คุณหนึ่งเป็นโปรไฟล์ที่มีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าเท่านั้นนะครับเพราะ หลังจากนี้มันมีมิจฉาชีพแอบดูดคลิปคุณหนึ่งไปแล้วก็ไปหลอกแอบอ้างเราเยอะมากนะครับไงก็ดูหน้าโปรไฟล์คุณหนึ่งด้วยนะว่ามีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าหรือเปล่านะถ้ามีติ๊กถูกสีฟ้านั่นคือตัวจริงนะครับโอเคจัดไปครับ